ไหว
อะไรบอลอะไร
ขาก้าวไม่ไหวแล้วพี่เต้
มวยสากลมวยสากลไง
นั่นแหละ โอ้ พี่เต้เครื่องติดก็น่ากลัวไหม
อะไรนะ
เครื่องติดก็น่ากลัว
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ใช่ปวดขาจริงๆ เจอที่เตะเข้าตรงนี้ก็เจ็บเลย ถ้าให้เล่นมวยสากลยิ่งแล้วใหญ่เลย มวยไทยยิ่งกว่า มวยสากลยิ่งเต้นไม่ทันเลย
ถึงกับกระเพก
โอ้โหเยอะเตะขาพับขนาดนั้นไม่ได้ ปั๊บ แข้งเลือดออกเลยนะ เจ๊ไม่ใช่ล้อเล่นนั่นน่ะก็เจ็บเหมือนกันนะปวดเหมือนกันนะ ลองเอาทุกคนตรงนี้ปวด
ไปประคบเย็นก่อนเลยเดี๋ยวก็บวม
ไอ้บอล ที่สองยก
ไม่ใช่มวยสากลนี่ผมยิ่งแล้วใหญ่เลยผมนี่
เดี๋ยวรอพี่เต้อายุ50ก่อนถ้ากลับมาสู้ใหม่
มวยสากลนี่ผมยิ่งแล้วเลยรู้ว่าโดดได้นะ
อะไรครับ
มวยสากลเลย โดด2 นาทีก็ไปแล้วมัน กินไม่ต่อยครับ
ก็เหนื่อยก็พักได้ไม่เป็นไรหรือว่าให้ได้ยังไง แต่ว่าจับพอได้ก็ได้
มีอารมณ์ที่ กันด่วน
นี่อะไรนั่นน่ะขวดที่ล้มอ่ะพี่เอ๋
อันนี้ใช่เหรอ
ตอนประจำ
พูดเดี๋ยวถ้าผมไม่เข้า
นี่มันยา
อ่ะนู้น
อ๋อเอ็ดดี้นี่หว่า สวัสดีค่ะ
ไอ้นั่นน่ะข้างหลังอ่ะ
ออกไปกับโชว์มา
ไม่ใช่อยู่ที่
เจ๊เอารถไปข้างนอก เดี๋ยวผมไปส่ง นี่ผมจะไปกลับพอดี
อ๋อเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวผมกลับพอดีร้อนหนึ่งร้อนหนึ่งกับเจ็ด
รีบรีบรีบบอลรีบ
ไม่ก่อนเขาไปกับโชว์ บอลไม่ต้องรีบ
ปั่นเลย โดนโดนเตะแขนไม่ใช่ว่าไม่นะขนาดสูงรู้สึกเลยนะ เนี่ยก่อน
งานเนี่ย
เอ้ย1 นาทีกากา
คนไม่ได้โดนเตะเขาหรอกว่าเตะเขา
อะไรวะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ดี ต่อไป
สากลพี่สากล
ไม่ไหวนะ
ไม่อยากเล่น
สากลเหรอ
เดี๋ยวให้บอยก่อนบอยแค่ข้ามไปก่อนนะไม่เท่าไหร่หรอก
อ้าว30 วิไว้เร็ว
ไม่ได้มันจะเล่นแรงอะไรขนาดนั้นไม่ได้เล่นจะแรงอะไรเลย
โอ้พักของไม่ไหวพี่ เดี๋ยววัดในห้องน้ำไป
ไหนพี่เอาประสบการณ์10 ปีมาสู้เลยประสบการณ์10 ปี
อ้าว10 9 8
เรียนมากี่เดือน
7 6 5 4 3
เรียนไป 2
หายหก
2 1หมดเวลา